น่ารักน่ารักกับเพื่อนฝูงทุกคนร่ำร่ำรวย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 แล้วรวยอีกรวยไม่มีเหตุมีผล
อยากรวยแบบนี้บ้าง
เออต้องมีดิมันต้องมี action เนาะมันต้อง action ดิ
ก็ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงครับพี่ศิลปินทุกคนก็อวยพรให้ ร่ำรวยยิ่งขึ้นไป ตั้งใจเรียนมีอนาคตสดใส ให้แม่ๆแฟนคลับทุกคนรักมีแฟนคลับทั่วฟ้าเมืองไทยมากขึ้นครับ Happy birthday
Day to you
เอาว่าแจกเงิน
ใส่บัน
Happy birthday น้องต้าวหยองนะครับผม
คนพี่ดาราโดนลุมอีกแล้ว วันนี้แม่แม่ให้กำลังใจ เตรียมวันเกิด มีคนเตรียมวันเกิดย้อนหลังไม่ใช่สิวันเกิดล่วงหน้า นะครับ
ก็ได้เด้อมามามาใครจะถ่ายรูปมา มาแม่มา
แม่แม่ระยองทุกท่านนะครับ แม่แม่ที่อยู่ใกล้เคียงทุกท่านเลยทุกแม่เลยนะครับ มาอวยพรวันเกิดพี่ดาราก่อนวันจริงนะครับ วันที่ 9 นะฮะคือพรุ่งนี้นะครับ